สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีหน่อยน้องบาส
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
มาได้อค่ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันนะคะพี่น้องมื้อนี้มีเมนูนำเสนอ อยู่กับช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นะคะ ปรเมศนะคะ พี่น้องมื้อนี้ปรเมศเพิ่นอ่ะเพิ่นกินอาหารอีสานนะคะ ก็คือ
อ้อมหอย
ของของมักเพิ่นนะคะออมบะร่อย อ้อมบักหอยแล้วก็อันนี้ก็ของมักเพิ่นที่สุดที่เพิ่นมัก อืมย่างลงไปบ่ได้หาเอียงนะคะบ่ได้เลือกเอียงนะคะ เลือกเอาสมผัก
อ๋อหันแล้ว
สมผักผักแล้วบ่ล่มนะคะพี่น้อง ผักแล้วบ่ล่ม แล้วก็จะเป็น
ยำไข่แมงดา
ยำไข่แมงดานะคะยำไข่แมงดา แมงดาตกเป็นๆนี่แหละครับพี่น้องยำไข่ผู้ชายชั่วนะคะ
อ๋อคือบ่หันไปทางเจ้าของ
เพีย ยำไข่แมงดานะคะ จากพี่ชายสุดหล่อนะคะ จากพี่ชายสุดหล่อที่เฮ็ดงานอยู่ธนาคารธนาชาติแล้วก็เพิ่นเอามาส่งนะคะ อืม แล้วก็ปูดองน้ำปลานะคะ ปูมาดองน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นไหมนะเนี่ย
เดี๋ยวเห็นบ่
อ่านไปได้
ปูม้าดองน้ำปลา
มันต้องเอาตัวนี้เก็บไว้ใส่
ไม่รู้ไม่รู้ฉันเอาออกแล้ว
นะ
แล้วก็ ปูไข่ด้วยนะคะ ปูไข่เนื้อ ปูไข่เนื้อ ดองน้ำปลาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ส่วนพี่น้องกินแม่มานี่สิกินให้พี่น้องเบิง ขอสดปูไข่ก่อนนะครับพี่น้อง
ดีไหมอันกระเป๋าแต่งหน้าสูงอยู่ตัว
สดปูไข่แบบยั่วๆก่อน สดปูไข่แบบยั่วๆก่อน เนี่ยราดน้ำจิ้มลงไปแล้ว ให้เบิง
บ่หลายเด้อ
อืม อ่ะ อืม ผู้ใดอยู่ไกลทะเลก็สิกินง่ายเนี่ย อันนี้มันแบบว่า เบิ่งเด้อ อืม
โอ้ย
อ๋อ
บอกข้าว บอกข้าว แม่พี่น้อง
เอาน้ำโค้กขวดน้ำโค้ก
มามา เหลือเหลือ
ออมบอกหอยจ้าออมบอกหอยจ้า
แล้วไป
ได้แล้วได้แล้ว
ไปแล้ว
ยาคือเก่าแบบ
มาได้อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เขามาดามจูนมันไหลสดบ่ได้ กล่องมันมั่ว ปูเนื้อ
กินข้าวด้วยกันนะคะ
อู้ชื่ออะไร
อืม
เพิ่งไปทำงานมานะคะเสร็จแล้ว
ไปจัดดอกไม้มาพี่น้อง
จัดดอกไม้มา
ก็เลยพากันมาสด
กินข้าวแรงนะพี่น้อง พักกินข้าวแรงแล้วบ่จ้า
มานี่ต่อไป ยำ ยำไข่ผู้ชายเลว ที่บอกว่าสัวนะคะยำไข่ผู้ชายเลว เบิ้งเพีย อืม
อ้อมบอกหอยก่อน
อืม
อ้อมบอกหอย ส้มพักสิเบิร์ดแล้ว
อืม
ส้มพักจะเบิร์ดแล้วพี่น้อง
กินปูนะห้องกระเทียมนะ ครับ ขอโทษ
บ้านเท่าบ้านๆแล้วพี่น้องใส่เมื่อ
อืม ขอโทษขออภัยต้องกินแบบเสีย อืมไข่แมงดาเลย
อ้อมหอยจ้า
ออมหอย
ส้มหมูส้มหมู
อืม เออแล้วกำลังไลฟ์สดด้วยกัน
นัวมาก สวัสดีจ้าแม่ปลามาอีกแล้วค่ะ
เบิ่งเด้อ
เครื่องนี้สิบ่ค่อยได้ยินเสียง
อืม
เออใช่ใช่
เบิ่งเด้อ มันเลิศจริงๆ เลิศ มันนี่ก็จะเป็นอ่า ปูม้าดองน้ำปลานะครับพี่น้อง
พากันพากันในยังกินแรกเนาะ
ปูม้าดองน้ำปลา แซ่บอยู่บ่ปอปูม้า
อร่อยน้ำจิ้มก็อร่อย น้ำจิ้มอร่อย พากันในยังกินแรง
อืม
น้ำแตกก่อน
อืม
นะคะ
น้ำแตก
บอกกินอ้อมบอกหอย
อืม เลิศอีหลี
ว่ามีอย่างเฮ็ดพี่น้องไปเฮ็ดงานมากินข้าวก็เลยกินหอดพี่น้องก็เลยไลฟ์สดนะคะ อืม
ไปพักไป
ส้มหมู
หน้าคือกันบ่ ฟังเงินน้อง
แต่ว่าอ้วนขึ้นตะกี้ทั้งคู่ครับ
แล้วก็ ว้าวตัวอื่น
ก็คือคืออีหลี หน้าคือกัน มากที่สุดก็คือไข่แมงดาพี่น้อง
ดูบอกหอยให้เบิ่งก่อนเธออยากน้ำ
อืม
อ้อมบอกหอยนี่เขาจะให้จูบด้วยพี่น้องมันจะสิมีอรรถรสในการกิน
จวบก็จวบปากอยู่บ่
บอกอืมหอยเน่าอ่ะ
ปลาเม็ดหรือบ่หอยนาวล่ะ
ฟังแต่เสียงเนี่ย
ปูไข่เนื้อ
เอาแบบรีวิวแบบ
เออยั่ว
แบบ
กระดาษที่จูอยู่ใส่ลูกเอาไหมนะ
น่ากินหลี
อืมก็ดูดยากอะ
ปูไข่เนื้อเลิศ
อืม
นะคะ เลิศจริงๆยอมรับ อยากกินมาโดนละ
บัดสิว่าบัดสิว่าเบิด
สวัสดีค่ะ แซ่บพี่น้องแซ่บ อาหารอีสานบ้านเฮา
อืม
น้ำลายแตกเลยแม่ปอ มันเลิศค่ะมันเลิศ
กินน้ำแน่อยากจูบ
นัวพร้อมพี่น้อง
ต่อด้วย
แซ่บบ่แซ่บฟังเสียงเด้อ
บักหอย บักหอยอีสานได้บักหอยจูบ บ่แม่นบักหอยทะเลเด้
เป็นตาแซ่บแซ่บอีน้อง
อืม
มาสู่เมียสู่แม่
อืม จูบจนตาลุบพี่น้อง
ถ้ามันดูดเขาก็ถ้ามันดูดบ่ออกเขาต้องดูดก้นก่อน
จูบจนตาลุบไอ้เหลือ
อืม
ไข่แมงดา ไข่ยังนี่ปอ
ไข่ผู้ชายเลว
ไข่ผู้ชายเร็วนะคะ
เอาไม้จิ้มฟันจิ้มกับบอแซ่บพี่น้องต้องดูด
มึงเด้อ อืม
แล้วเพิ่งเบื่อจะพี่น้องว่าพี่ยังบอกเลย มาไลฟ์สดเป็นหอด เอฟ ซี อยากกินปูมา
มือปรเมศด้วยนี่
ปูมาค่ะ ปูมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ปูมา
อืมเดี๋ยวหูไปแห้งให้เฮ้ย
อยากเห็นแม่จูนจูบบักหอยมาสั่ง
ไผ่
คุณนะ
ตัวคนเมืองนะ
เดี๋ยวออกกล่องปรเมศกันเด้อแป๊บนึง คุยกับน้องบาทไป สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ จูบขอสิว่าตารูปบ่ตาขอแหงรูปอยู่แล้ว
โอ้ย
อืม นัวแซ่บ เลิศ มีทั้งอาหารอีสานมีทั้งอาหารทะเล
กินด้วยจ้าแม่ปอเป็นตาแซ่บแซ่บจ้า
กินให้พี่น้องเบิ่งอีกจะข้ามก่อนนะคะ
เลิศห้าง
ยอมรับว่าปูเนื้อเนี่ยแบบว่า เนื้อนิ่ม เลิศ
เอาปูมาอร่อยมากเลย
อืม ไข่ล้วนๆนะ ไข่ล้วนๆอืม
ส้มพักพี่น้อง
อืม
ส้มผักส้มผัก ส้มผักกาดปิ้นไง
อ้าวกินให้มันคุ้มค่า เยี่ยม น้ำในตู้เย็นนะบาสแม่อันนี้ไว้ให้อยู่
ขอโทษค่ะคุณลบข้อความทับกัน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ยังก่อน
เป็นส่งขอความมาทับกันฉันก็เลยลบแบบนี้
อืม
อืม
น้ำตู้เย็นเด้อใส่ตู้เย็นไว้ให้แล้ว แซ่บพี่น้องการันตีร้านนี้นะคะ อันไอซ่ายเพิ่นเอามาฝาก เดี๋ยวขอจบการอ่าทำคลิป เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหาตื่นมากินนะคะ กินยั่วๆ เอฟ ซี ซื่อๆกินยั่วๆ เอฟ ซี พี่น้องปองไปซื่อๆนะคะ
อืม What?
คลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้ ขอบคุณ เอฟ ซีเก่าและ
พ่อแม่
เอฟ ซี ใหม่นะคะ เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาเบิงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง
ผักค่ะ
จูนชาแนลด้วยนะคะ หักบอกเฮาหน่อยๆแต่หักด้นโดนนะคะ อยากเห็นจูนเฮ็ดคลิปอีหยังให้คอมเมนต์มานะคะ พี่น้อง อยากเห็นจูนไป กับอันช่างแต่งหน้าจูนก็สิไปนะคะถ้ามีเวลาเนาะ ช่วงนี้ยากอยากงานแต่งกับเพิ่น ไปแล้วนะคะ พี่น้อง รักพวกเราน้อยๆแต่รักนานๆนะคะฝากทีมงานของเราด้วยนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นะคะ ไปแล้วค่ะ
แพรวาก็กินออกบอกแล้วเหมือนกันใช่ค่ะแพรวาบอสก็กำลังไลฟ์สด
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ